เขา ใช้รถโยกเนี่ยจากบ้านเข้ามาถึงรายการน่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ผมถามว่ามาให้ผมไปช่วยเหลือนะ ไม่เลยอยากมาแค่เห็นหน้าบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านคุณเฉียนนะครับอายุห้าสิบห้าปีไปดูซิว่าบ้านเขาอยู่ยังไงเขาทำอะไรนี่คือพิการแค่นี้เลยนะฮะ ขาไม่มีแต่ตั้งแต่กำเนิดใช่ไหม
ค่ะ
ลงนี่เหรอ
จ้ะ
เมื่อกี้ขึ้นมาเหรอขึ้นได้ไง
โยกแรงแรงๆจ้ะ จะอยู่คนเดียวเพราะพ่อแม่เสียหมดแล้ว
อ๋อเหรออยู่คนเดียวเลยเหรอ
จ้ะ
ตลาดที่ใครมาเลี้ยงอ่ะ
หลานลูกของน้องสาวจ้ะ
เขาให้เราเลี้ยงอีกเหรอ
จ้ะ
อ๋อหลังสีฟ้านี่เหรอ
นี่จ้ะหลังนี้จ้ะ
อ๋อหลังนี้ มีใครมาจีบอ่ะ
มีค่ะแต่ไม่เอา
เหรอ
กลัวเขาทิ้ง
อ๋อกลัวเขาทิ้ง
เพราะเราเป็นอย่างนี้ไง
คนครึ่งตัวอย่างเงี้ยทำอะไรได้บ้าง มือไม้ ยังสามารถทำได้สายตายังดี
จ้า
นะครับ ก็จะได้ตัวประมาณเท่าไหร่นะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทถุงก็ถ้าเย็บถุงสะพายก็ยี่สิบ ก็เอาผ้ามาให้เย็บเราก็เย็บอย่างเดียว ยี่สิบบาท
เคยพลาดบ้างไหมเรื่องเข็มเข็มไม่พลาด
ตามมือตัวเองอะค่ะ
อ๋อ
เพราะขามันยกไม่ได้บางทีมันจะเลิดอย่างเงี้ยใช้ขาเล็กๆเหยียบ
เหยียบไว้อ๋อนั่นคือแล้วพอยกใช่ไหม
จ้ะ จ้ะทำอย่างนี้
อ๋อเราต้องคอยยกอ๋อ
จ้ะ
ถ้าเรามีขาเราก็ได้เหยียบของเราอันนี้ นี่ใครซื้อให้เราอ่ะ
ของอบตค่ะ
เขาให้ยืมหรือว่าให้เรา
เขาให้ยืมค่ะ
เหรอ
พอถึงปีเขาก็จะมาเช็คว่าเรายังใช้งานได้ไหม
ยืมให้ยืมกี่ปีแล้วเนี่ย
มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วนี่ทำอะไรอันนี้ทำอะไร อันนี้ทำอะไร
เก็บลิ้นผ้าค่ะ
แล้ววันนี้ผมก็ได้ไปเห็นการทำงานของเขาอยากเห็นเลยว่าคนครึ่งตัวอย่างเงี้ยทำอะไรได้บ้าง มากกว่าคนที่ปกติด้วยซ้ำไป เขาแกะมะขามขายเขาเย็บผ้าเลี้ยงตัวเอง วันไหนไม่มีก็ไม่ทำเขาแกะมะขามขายของเขานะครับ ได้กิโลลงสามสิบบาทวันหนึ่งได้สักสองโลสามกิโลก็ร้อยเองละเขาก็อยู่ได้อะไรได้ของเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรเดือดร้อนมากมายผมเห็นการทำงานของเขาแล้วผมรู้สึกว่าเออ คนดีๆ อยากให้ดูเขาเป็นตัวอย่าง ใช้ชีวิตอย่างเขาเป็นตัวอย่าง โอ้โหเขาเหมือนเขามีความสุขเหมือนเขาไม่ได้ทุกข์อะไรเลยนะที่เขาเป็นพิการขนาดนั้นนะเขาเลี้ยงหลานเลี้ยงคนนั้นเลี้ยงคนนี้แบบโอ้โหเติบโตมาหลายคน วันนี้ผมก็ ถามเขา ว่าเขาต้องการอะไร เขาก็อ้ำอึ้งสักพักแล้วบอกว่า เขียนนี่ห้าพันบาทนะเก็บไว้ ไว้ ทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดกับประโยชน์กับตัวเรา นะ
ค่ะ
อืมนี่ห้าพันบาทอ่ะโอเค อ่าเก็บไว้อ่า เคยทำอะไร
<chuckles> อยากได้รถ
รถอะไร
รถ รถไฟฟ้าจ้ะ
ฟ้ายังไง
เขาเรียกอะไรนะ สกูตเตอร์หรือเปล่า
เหรอ ไว้สำหรับเราไม่ต้องโยกเนี่ยมันคันเท่าไหร่สกูตเตอร์
มัน หมื่นสี่ค่ะ
หมื่นสี่ แล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่ต้องมาโยกรถนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะเราอายุสูงแล้วไง พอโยกไปมันก็ปวดแขน
ปวดแขน หมื่นสี่ใช่ไหม
<chuckles>
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะนี่ห้าพันเป็น นี่หมื่นหนึ่งแล้วนะ ต้องไปซื้อนะ
ค่ะ
อ่านี่หมื่นสี่พันบาท